บรรยากาศตอนหกโมงเช้า วันที่สิบหก มกราคมที่วัดหนองป่าพงนะจ๊ะ หน้าวัดหนองป่าพง วันนี้พระ เดินมารับบิณฑบาต เดินออกมาจากหน้าวัดแล้วก็ ออกไปรับบิณฑบาตที่ หน้าวัด แต่ว่า มีจุดรับบิณฑบาต หลายๆจุดนะคะ อยู่นอกวัดอยู่ ปากซอย แต่ละซอยที่นัดหมาย อันนี้คือไปวน วนขวาข้างหน้า แล้วก็จะ เดินออกซอยที่ซื้อของ นี่คือ แม่ขาวแม่ชีที่มา ถือศีล ออกมารอใส่บาตรก็จะมีพระวนมาตลอด สำหรับใส่บาตรพรุ่งนี้ก็ยังมีอยู่นะคะ ที่หน้าจะใส่ที่หน้าวัดหรือที่ปากซอย ปากซอยทางเข้า ชื่อซอยอะไร ชื่อซอยอะไร ลืมชื่อปากซอยนะคะ แต่เป็นปากซอยทางเข้าที่ ทางบิ๊กซี พระที่มาร่วมงานหลวงปู่ชาจะมี จะมีเยอะมากนะ หลายพันรูป แล้วก็จะแยก จะแยกย่อยไป ไปรับบิณฑบาตแต่ละซอย ที่หน้าวัดมี มีของขายให้ใส่บาตรด้วยนะคะ บางคนก็ไม่ได้เตรียมของมา แต่เขามีขายนะคะ มีขายเยอะแยะมากมายเลยค่ะ เป็นชุดหรือเป็นชิ้นเป็นอัน พรุ่ง พรุ่งนี้ก็ยังมีอยู่นะคะ พรุ่งนี้มีอีกหนึ่งวันการใส่บาตรพระ ย้ำว่าไม่ได้มีจุดเดียวนะจ๊ะ การใส่บาตรอาจจะมี เป็น สี่ห้าจุด ที่เขานัดหมายกัน ค้นหาข้อมูลได้นะคะ เพราะว่า ดิฉันก็ ไม่ได้อัดแน่นข้อมูล มาก วันนี้ดีหน่อยมีเจ้าหน้าที่จราจร มาช่วยอำนวยความสะดวก
เราเอียงมาทางนี้ได้ไหมหันมาทางนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวก็มีมาเรื่อยๆจ้ะพระ พระเพิ่นก็มีมาเรื่อยๆบ่ได้มีแค่นี้ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ จบไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะ